ผมดู The Platform สอง จบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกันนะ มารีวิวเหมือนมาคุยกันหลังดูจบแบบงงๆนะครับ เพราะว่าผมดูผมก็ยังงงเลยว่าแม่งคืออะไรวะ คือใครที่ดูภาคหนึ่งมาแล้วเนี่ย เราก็พอจะจำเนื้อเรื่องได้ใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่ดูก็ต้องไปดู recap มานะ ไปดูสรุปมานะครับ ภาคสองเนี่ยมันก็เปิดเรื่องมา มันไม่ได้มีการแบบมาต่อเนื่องมาอะไรนะครับ ตอนภาคหนึ่งเนี่ยมันจะจบที่ว่าตัวเหมือนพระเอกเนี่ยไปช่วยเด็กได้ใช่ไหมครับ เด็กผู้หญิง แล้วก็ไอ้แพลตฟอร์มมันก็พุ่งฟูขึ้นไปนะครับ เหมือนกับส่งเด็กขึ้นไปให้รอดจากไอ้คุกนรกตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่รู้จักแพลตฟอร์มเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อมาก่อนใช่ไหม มันเป็นมันจะเกี่ยวกับว่าคุกมันเป็นคุกแนวตั้งนะครับ แล้วในคุกเนี่ยไม่มีอาหารให้นะครับ แต่ว่าอาหารเนี่ยมันจะลงมาทางลิฟต์นะครับ แล้วลิฟต์เนี่ยมันจะค่อยลงจากชั้นหนึ่งไปที่ชั้นล่างสุดนะครับ ซึ่งตอนแรกก็เราก็ไม่รู้ว่าชั้นล่างสุดเนี่ยมันคือเป็นสิบชั้นหรือเป็นร้อยชั้นหรือเป็นพันชั้นใช่ไหม แล้วอาหารมันก็จะมีอาหารแต่ดีๆครับ แล้วชั้นแรกๆเนี่ยก็จะกินได้ทุกอย่างเลยนะ คือจะกินอะไรก็กินเลยนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆเลื่อนลงมา แล้วอาหารเนี่ยห้ามเก็บไว้ในห้องด้วย ถ้าเก็บไว้ในห้องเนี่ยจะถูกไฟเผานะครับ ประมาณนั้นนะ ซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้รู้มาใช่ไหม พอมาภาคสองเนี่ยมันก็เริ่มต้นมาด้วยตัว ผมเรียกมันเป็นนางเอกเลยแล้วกันนะครับ ตัวของอ่าเพลิมปวนนะ คือชื่อเขาจะเป็นชื่อแบบ Spanish นะ เพราะว่าอ่ามันเป็นซีรีส์ Netflix Origin ของสเปนนะครับ ส่วนตัวละครไอตัวผู้ชายตัวอ้วนๆใหญ่ๆเนี่ยชื่ออ่าซามิยาตินนะ ซึ่งไอสองคนเนี้ยเขาก็จะเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักของภาคสองนะครับ มันจะเล่าถึงว่าอ่าพวกเนี้ยเป็นอาชญากรนะครับ แล้วก่อนการที่จะถูกจับเข้าคุกเนี่ยเขาก็จะมีการสัมภาษณ์ก่อนว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าเลือกอาหารเมนูหนึ่งที่คุณจะกินทั้งชีวิตได้เนี่ยแบบแค่เมนูเดียวเนี่ย คุณจะเลือกอะไรนะครับ แล้วก็ให้เลือก one belonging นะ ก็คืออยากจะได้อ่าของอะไรติดเข้าไปในคุกนะครับ ซึ่งเอาจริงตามหลักคือถ้าเราแบบเออฉันอยากได้กีตาร์อันนึงเพราะฉันเป็นคนชอบเล่นกีตาร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ฉันอยากได้ลูกฟุตบอลหรือว่าฉันอยากได้ภาพของครอบครัวฉันฉันได้รำลึกได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งมันเรื่องปกติถ้าเกิดว่าเออมันมีแนวคิดว่าถ้าในคุกจะให้เอาของเข้าไปได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยคือ นอกบอกอาหารหนึ่งอย่างที่ชอบใช่ไหม แล้วก็ของที่อยากเอาเข้าไป คืออยากเอามาเชเต้เข้าไปอ่ะอยากเอามีดพร้าเข้าไปอ่ะยังได้เลยนะครับ <laughs> ซึ่งก็มีนะ คือคนที่ติดอยู่ในคุกเนี่ยนักโทษบางคนแม่งขอมีดอ่ะก็ก็มีนะครับ มีดีนะไม่มันไม่มีคนขอปืนพร้อมลูกกระสุนด้วยอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งอ่ะนี่คือแก่นเรื่องใช่ไหมครับ เขาก็บอกมาแล้วว่าแต่ละคนชอบอะไร แล้วพออาหารมันลงมาจากชั้นหนึ่งเนี่ย มันจะมีอาหารทุกอย่างนะครับ บนแพลตฟอร์มตรงไอ้บงแบบเหมือนกับไอ้ตรงกลางที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ มันจะมีอาหารแบบโหเป็นร้อยอย่างนะครับ บางคนก็สั่งของหวานใช่ไหมมันจะมีเด่นๆสุดเลยคือมันจะมีเค้กก้อนใหญ่มากอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วมันก็จะมี
Mi plato favorito eran
เมนูทุกอย่างเลยมีตั้งแต่แบบมีหมูหันมี
croquetas de jamón
คือคนสเปนเขาก็จะกินอาหารแบบอาหาร Spanish ไม่ก็อาหารยุโรปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกินมีแบบมีพิซซ่า มีสปาเกตตี้ มีโคเก้ใช่ไหมครับ ตัวของนางเอกเราเนี่ยก็อยากกินแบบโคเก้นะ ซึ่งอ่ะประเด็นคือเอ่อในในที่เราดูภาคสองเนี่ย มันมีการคุยกันแล้วครับ เขาเรียกว่ามันเหมือนกับ establish law ไว้แล้ว คือมันมีเหมือนเป็น cult น่ะ เป็นเหมือนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในระบบระเบียบ คือคนคุกด้วยกันเองนี่แหละ แต่ว่ามันเหมือนมันคอยจะดูแลให้อาหารเนี่ยมันไปถึงทุกคนนะครับ ซึ่งพูดแล้วมันจะงงไหม เอาง่ายๆว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันตั้งลัทธิขึ้นมา เออ มันต้องใช้คำนี้ คำว่าลัทธินะครับ ว่าเราเนี่ยต้องเสมอภาค เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณห้ามกินอาหารคนอื่น ต้องกินอาหารตัวเองเท่านั้น แล้วทุกคนต้องคอยจับตามองนะ คอยเช็คอาหารว่าอาหารไหนมันไม่ครบทุกชิ้นหรือเปล่า เพราะว่าอาหารมันจะมาเหมือนเดิมเปี๊ยบทุกวันนะครับ แบบถ้าสั่งหมูเหมือนหมูกรอบอย่างเงี้ยมาสิบชิ้นอ่ะ มันต้องมาสิบชิ้นตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าวันไหนมันมาเหลือแค่เก้าชิ้นแสดงว่ามีคนแอบกินอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้ามีคนแอบกินเราจะไปรุมกระตืบมันนะครับ ฆ่าให้ตายเลยนะครับ คือมันคอขาดบาดตายขนาดนั้น หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าคือคุกเนี่ยมันจะเป็นมันจะแชร์พื้นที่กัน คือเหมือนกับหนึ่งชั้นเนี่ยมันจะอยู่กันสองคนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะแลกอาหารกันก็แลกได้อะไรเงี้ย คือต้องคุยกันก่อนว่าฉันจะแลกอาหารกัน เอาจริงนะ ถ้าไปอยู่อย่างเงี้ยแล้ว แล้วเราเราถึงแม้ว่าจะมีเมนูนึงที่เราคิดว่าเรากินได้ทั้งชีวิตน่ะ อย่างเช่นผมชอบกะเพราหมูสับมากใช่ไหม ถ้าผมบอกว่ากะเพราหมูสับไข่ดาวอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดติดคุกเป็นปีแล้วต้องกินอยู่อย่างเดียวอ่ะ ไม่ไม่ไหวจริงๆนะ แล้วก็บางคนน่ะหนักสุดก็คือเขาสั่งอ่ะอ่าของที่ชอบเนี่ยเขาบอกแค่ว่าฉันชอบลูกพลัมอะไรเงี้ย ซึ่งลูกพลัมถ้าเขาให้มาให้มาสัก สามสี่ ลูกอ่ะมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมทั้งวันสารอาหารมันไม่พออะไรเงี้ย มันก็เลยต้องมีการสู้มีการแย่งชิงอาหารนะครับ คือประเด็นของภาคสองเนี่ยเนี่ยที่ผมเกริ่นมาเยื่อนยานเนี่ยเพราะว่าจับประเด็นไม่ได้จริงนะ คือคือเข้าใจตอนแรกๆคือ part แบบเขาเรียกว่าแบบองค์แรกเงี้ยเล่าเรื่องว่าโอเคแพลตฟอร์ม recap อีกรอบว่าเป็นยังไงอ่าองค์ต่อไปก็เหมือนกับไอ้พวกลัทธิเนี่ยที่มันคอยแบบว่ามาควบคุมคนให้ไม่ให้แย่งอาหารกินใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีตัวละครที่โผล่มาของนาตาเลียเทน่าเนี่ย คนนี้น่าจะเป็นคนที่ผมรู้จักมากที่สุดในบรรดานักแสดงทุกคนนะ เพราะว่านาตาเลียเทน่าเนี่ยเขาแสดงแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยใช่ไหมเป็นแฟนของลูปินใช่ไหมที่เป็นแบบ werewolf อะแล้วก็ใน Game of Thrones อย่างเงี้ยก็แสดงด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นเป็นคนที่แบบเป็นเป็นคนเถื่อนนะที่มามาดูแลแบรนด์นะครับ ซึ่ง นางเนี่ยดังสุดแล้ว แล้วคือนางมาแบบในเรื่องนี้คือมาแบบแขนขาดนะ เพราะว่าโดนไอ้กลุ่มลัทธิเนี่ยลงโทษนะครับ มันจะเอาแขนไปอยู่ตรงขอบอย่างเงี้ย แล้วไอ้เวลาแพลตฟอร์มมันเลื่อนฟูขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันก็จะตัดแขนคนนะครับ ซึ่งก็โหดอยู่นะ แล้วไอ้พวกเนี้ยมันโหดมาก สุดท้ายมันก็เลยแบบมีการต่อสู้กันนะครับ ซึ่งก็เดือดอยู่พอสมควรนะ ซึ่งตอนเนี้ยยังเข้าใจนะ ตอนดูหนังตอนถึง part เนี่ยเข้าใจ แต่พอ part ที่แบบมีมันตัดไปที่เด็กใช่ไหมครับว่า เอ้ย เด็กมันมีการแย่ง มันมีแบบตัดซีนมาที่เด็กอะ่ะ มันดูฟุ้งๆ มันดูเหมือนกับว่า เป็นเหมือน metaphor เหมือนกับพยายามจะเปรียบเทียบอะไรสักอย่างหนึ่งแบบสัจธรรมชีวิตหรือเปล่า หรือว่ามันให้อะไรสักอย่างวะ ผมก็ดูผมก็แบบมันคืออะไรวะไอเด็กนี่ แล้วสุดท้ายเด็กแม่งก็ถูกจับไปนะครับ แล้วคือไอตัวละครของนาตาเลียเนี่ยเขาวางแผนให้นะว่าเนี่ยมันจะมีหมาจมน้ำอยู่ เราไปไปที่ชั้นนั้น เราจะสามารถหนีได้นะครับ ซึ่งเราก็เลยงงว่าคืออะไรวะ คือไอ้มันจะมีรูปภาพ มันจะมีชั้นหนึ่งที่แบบมีคนเอารูปภาพเข้ามา และรูปภาพเนี่ยมันเหมือนกับสารเคมีเนี่ย ถ้าเกิดร่างกายรับเข้าไปใช่ไหมมันกินเข้าไปเนี่ยจะทำให้เราแบบหมดสติ แล้วพอเราหมดสติใช่ไหมครับ แล้วไอ้แพลตฟอร์มเนี่ยทุก ๆ เดือนนะครับ เขาจะมีเจ้าหน้าที่มาแล้วก็มาสลับคุณ random ไปอยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้ ซึ่งถ้าเกิดคุณหมดสติไปก่อน แล้วเขารมแก๊สให้คุณหมดสติเนี่ย ก็เหมือนกับว่าไงลบลบลบบวกลบคูณลบเป็นบวกอะอย่างเงี้ย <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือหมดสติไปก่อนก็เลยไม่ได้สูดแก๊สนั้นแล้วก็เลยไม่เสียสติเอ้ยไม่ไม่เลยไม่หมดสติอีกรอบนึงก็เหมือนกับวางยานอนหลับไม่ได้ผลอะไรประมาณเนี้ยคือก็จะตื่นก่อนเพื่อนแล้วพอตื่นก่อนเพื่อนก็มีโอกาสที่จะหนีออกมาได้ แล้วพอจังหวะที่กำลังหนีอ่ะผมก็แบบเออว่ะลืมคิดไปเลยว่ะว่าไอ้แพลตฟอร์มตรงกลางเนี่ยมันไม่มีเชือกไม่มีสลิงแล้วมันก็ค่อยแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ มันคือมันทำงานยังไงวะ ก็คือมันเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วงอ่ะเหมือน gravity เหมือน ผมเข้าใจว่าไอ้คุกเนี่ยมันอยู่นอกโลกป่าวะ อยู่ในแบบ space อะไรเงี้ยแล้วมันก็ควบคุมแรงโน้มถ่วงของทุกอย่างยกเว้นไอ้แพลตฟอร์มตรงกลางให้ค่อยๆเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อันนี้จินตนาการล้วนๆนะครับ คือเอาจริงๆในคุกเนี่ยไอ้คุกเนี่ยมันอาจจะเป็น อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในจินตนาการอ่ะอาจจะเป็นอะไรที่surreal ไม่ได้ไม่ได้ใช้กฎแรงโน้มถ่วงหรือกฎของอะไรสักอย่างหนึ่งมาระบุได้ใช่ไหมครับ ก็เป็นไปได้หรือว่าถ้าเกิดเขาจะทำภาคสามแล้วก็สุดท้ายอธิบายหลุดโลกเลยว่าเนี่ยมันคือการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องการหาคนที่แหกคุกได้อะไรประมาณนี้ปะคือ นึกถึงแบบ Maze Runner ไหมที่ว่าถ้าใครเคยดู Maze Runner นะ ที่มันแบบว่าต้องหนีจากเขาวงกตอะแล้วในเขาวงกตเนี่ยมันก็จะมีปีศาจมีอะไร แต่ว่าแคมป์ที่ก่อนจะเข้าเขาวงกตเนี่ย มันก็จะมีsupply มีอะไรมาให้ใช่ไหมครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็เลยคิดว่า อ๋อ มันคือหนังที่แบบอยู่ดีก็เราเซตโลกว่าอยู่เป็นอย่างนั้นแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็ชนะได้อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับแนวแบบเหนือจินตนาการ สุดท้ายแล้วคือมันมัน มันเป็นการทดลองใช่ไหมเพื่อหาคนที่ immune แล้วคนที่แบบว่าเด็กที่แม่งโคตรฉลาดโคตรเก่งทำงานเป็นทีมอะไรเงี้ยเพราะว่าโลกข้างนอกแม่งมีซอมบี้ระบาดอะไรประมาณนั้นซึ่ง อ่ะพอเราได้ไอเดียอย่างนั้นใช่ไหมพอมาดูแพลตฟอร์มมันเลยคิดว่าแบบเอ๊ะหรือมันมีโลกข้างนอกวะแต่ไอ้พวกนี้มันก็เป็นคนคุกมาจากข้างนอกนี่มันไม่ใช่ว่ามันไม่รู้ตัวว่าทำไมมันมาถึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเหมือนมันมันรู้ตัวว่าเนี่ยมันเป็นโครงการที่แบบว่าต้องจับมาอยู่ติดคุกประมาณนั้นนะครับก็ ดูแล้วก็ฟุ้งไปเรื่อยจริงๆคืออันเนี้ย เป็นเป็นการรีวิวที่ผมต้องการให้ทุกคนมาช่วยผมอธิบายนะครับว่า มันมันคืออะไรตอนจบอธิบายช่วยผมหน่อยนะครับว่า อ่ะแล้วสรุปว่านางเอกไปช่วยเด็กแล้วก็เด็กก็รอดใช่ไหมมันก็จะวนไปกับ ภาคหนึ่งคือแล้วภาคเนี้ยผมว่ามันเป็นภาคภาคศูนย์ด้วยซ้ำใช่ไหมเพราะว่าตัวละครไอ้ที่ตัวละครคนแก่ มันเป็นตัวละครที่เจอกับพระเอกของภาคหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้ผมผมน่าจะ ถ้าถ้าจำตัวละครผิดน่าจะใช่นะแต่จริงๆคือแม่งจะเป็นภาคหนึ่งภาคสองมันมันไม่ได้ connect อะไรกันอยู่แล้วนะครับเหมือนดูเอามันนะมีความอันนี้หน่อยๆด้วย อ่า Snowpiercer นะครับฉบับหนังนะมันจะมีความแบบ feeling อย่างนั้นอะใน พื้นที่จำกัดเอาตัวรอดแล้วก็มีฉากยก ยกแบบว่ายกพวกสู้กันอะไรเงี้ยแบบเลือดสาด อีกเรื่องนึงที่ต้องบอกว่า ใครดูเรื่องเนี้ยเราไม่ชอบฉาก แบบ gore ครับที่แบบว่าอ่า เลือดสาดอะไรเงี้ยแบบโอ้โหแขนขาดหัวขาดอะไรเงี้ยคือ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจริงๆรีวิวมาสิบนาทีแล้วเพิ่งจะมาบอกนะครับอันนี้เหมือนคุยกันหลังดูจบนะเพื่อนๆก็ลอง Comment มาแล้วกันนะครับ อ่าใครให้คะแนนเท่าไหร่บ้างนะครับแบบแบบเต็มสิบอะไรเงี้ยนะ เต็มสิบผมให้สักสี่ได้ไหม
No se respeta la ley, la gente muere.
มันลึกเกินไปอ่ะมันไม่เข้าใจอ่ะว่ามันคืออะไรแล้วมันก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับก็อ่าถ้าคุณคิดว่าคุณให้มากกว่านี้คุณก็ Comment มาแล้วกันว่าเฮ้ยจริงๆมันลึกนะมันดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ผมเปิดรับทุกคนนะครับเดี๋ยวจะมาอ่าน Comment นะก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับวันนี้รีวิวแค่นี้แหละไปแล้วครับสวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ